สำหรับของที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับผู้โชคดีที่จะร่วมเล่นกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน 3 ชิ้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวคิดก่อนนะคะว่าจะให้ทุกคนทำอะไรดีเพื่อที่จะให้เป็นผู้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์สุดท้ายของสิ้นปี 2020 ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าปี 2021 เราก็ยังจะทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ต่อไปนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนมาถึงคลิปวิดีโอในวันนี้ แล้วก็ต้องบอกเอาไว้เลยว่าท้ายคลิปมีของมาแจกแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามกันจนจบนะคะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราก็จะนำต้นไม้ที่เป็น favorite ของเราในปี 2020 มาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะว่าต้นไหนเนี่ยเป็น favorite ในใจเราบ้าง แล้วก็เป็นต้นที่เรา love มากที่สุดเลี้ยงง่ายเลี้ยงในห้องก็โตได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เลี้ยงต้นไม้ไว้ในห้องนอน น้องโตช้าหน่อยแต่ว่าเติบโตแน่นอนค่ะ เราไปดูกันทีละต้นเลยค่ะ มาที่ต้นด้านข้างของเราเลยดีกว่านะคะ ต้นนี้หลายๆคนก็จะเห็นอยู่บ่อยๆในหลายๆคลิปเนาะ เพราะว่าน้องเขาเป็นต้นที่มีฟอร์มที่เราถูกใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนอาจจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ต้นนี้ค่ะก็คือลิ้นมังกรนั่นเอง ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ การรดน้ำต้นไม้เนี่ยก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะ คือแบบเลี้ยงแบบไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายน้องเขาก็อยู่ได้ ต้นนี้เป็นฟอร์มที่สวยมากๆ แล้วเราก็จะเอามาเป็นแบบ background เวลาที่เราถ่ายรูปรีวิวสินค้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ที่เรายกให้เป็น favorite ก็เพราะว่าน้องเขาสามารถอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยก็ได้ ไม่ต้องการการดูแลใส่ใจมากมาย เหมาะกับคนที่มีเวลานะคะ แล้วก็วางตั้งไว้ตรงไหนก็เป็นต้นไม้ที่ดูเก๋มากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ก็คือ นี่ค่ะ ต้นยางอินเดียดำนั่นเองค่ะทุกคนต้นนี้ คือตอนแรกเนี่ยเราก็ถอดใจแล้วนะตั้งแต่น้องเขาใบร่วงไปแต่ว่าพอเราเปลี่ยนตำแหน่งค่ะจับน้องเขาไว้ริมหน้าต่างที่มีลมระบายค่อนข้างดีสำหรับเรื่องของแสงแดดเนี่ยก็ห้องเราก็จะไม่ค่อยมีแสงแดดส่องเข้ามาในช่วงแบบปลายปีนะคะแต่ว่าน้องเขาก็อยู่ได้แล้วก็เขาแตกใบอ่อนเก่งมากๆด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะคะใบนี้ก็คือใบอ่อนที่เขาเพิ่งแตกมาใหม่ค่ะแล้วก็ดูลักษณะใบของเขาเนี่ยก็คือโตกว่าใบดั้งเดิมที่มาตั้งแต่ตอนแรกอีกนะคะอันนี้ก็เป็นใบที่เพิ่งแตกใหม่เหมือนกันแล้วก็ค่อยๆมียอดอ่อนแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยแล้วนะคะก็เลยทำให้ต้นนี้ได้เป็น favorite ในปีนี้ค่ะ สำหรับเรื่องของการรดน้ำนะคะก็ดูวัสดุปลูกว่าถ้าเมื่อไรที่วัสดุปลูกแห้งเราก็ถึงจะรดน้ำเขาแต่ถ้าเมื่อไรที่วัสดุปลูกยังมีความชุ่มชื้นอยู่หรือว่ากระถางต้นไม้ของเราเนี่ยมันยังดูแบบมีน้ำหนักอยู่ค่ะก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้นะคะ มาที่ต้นนี้กันบ้างค่ะต้นนี้ก็คือต้นบัวบกโขดต้นไม้อินดี้แล้วก็เป็นต้นไม้ยอดนิยมที่แบบมีช่วงหนึ่งที่ราคาพุ่งแรงมากเลยนะคะทุกคนที่น้องได้เป็น favorite ในปีนี้ก็เพราะว่าน้องเขาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะที่เราบอกว่าตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราทำน้องตกลงมาจากชั้นวางต้นไม้นะคะเราทุกคนดูสิ เนี่ยค่ะจะเห็นว่าหัวน้องเขาเนี่ยเว้าบุ๋มลงไปก็คือ มันแตกตรงนี้นะคะเราก็คิดว่าเอ้ยต้องตายแน่ๆเลยแต่ว่าปรากฏว่าเราก็ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ถาม ที่ร้านขายต้นไม้ว่าน้องเขามีโอกาสที่จะงอกขึ้นมาใหม่ไหมนะคะคุณป้าร้านขายต้นไม้ก็บอกว่างอกแน่นอนทุกคนหลังจากนั้นเราก็รอประมาณ1เดือนนะคะน้องเขาก็งอกขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะเป็นต้นกระจิ๋วเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้เราก็จะสัญญาว่าจะทนุถนอมดูแลเขาอย่างดีจะไม่ทำให้เขาตกลงมาอีกแล้วนะคะมาที่ต้นต่อไปที่เลี้ยงง่ายมากๆแล้วก็มันเป็นต้นไม้ที่แบบเราสามารถเห็นได้ทั่วไปนะคะนั่นก็คือต้นนี้ค่ะ กวักมรกตนั่นเองแต่ว่าต้นนี้เขาเป็นกวักมรกตด่างนะคะแต่ว่าเราเอาไว้ในห้องนอนแล้วก็แสงเนี่ยเข้าได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่น้องเขาอยู่ได้นะแต่ว่าลักษณะความด่างของเขาก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะคะเราคิดว่าคืออาจจะปีนี้อาจจะลองเปลี่ยนตำแหน่งให้น้องเขาได้อยู่ริมหน้าต่างได้เจอแสงแดดบ้างนะคะเพื่อที่เขาจะได้แบบมีความด่างได้อย่างเต็มที่ค่ะทุกคนสำหรับเรื่องของการรดน้ำต้นไม้นะคะของต้นนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเพราะว่าเขามีรากที่เป็นเง่าและพวกเง่าเนี่ยมันก็จะเก็บความชื้นเอาไว้นะคะถ้าเรารดน้ำเยอะเกินไปก็ทำให้รากเน่าได้ค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นลิ้นมังกรเช่นกันค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นต้นที่เราแบบตามหามานานมาก แล้วก็กว่าจะได้น้องเขามานะคะ ในที่สุดเราก็ได้เจอต้นที่มีฟอร์มสวยน่ารักแบบนี้ค่ะ นี่ก็เลี้ยงง่ายมาก ไม่ต้องการน้ำมาก ไม่ต้องการการดูแลใส่ใจอะไรมากมายนะคะ แล้วฟอร์มเขาก็แบบเป็น curve ที่สวยมากๆเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยได้เป็น favorite ของเรา แล้วก็ยิ่งมาใส่กระถางสวยๆเก๋ๆแบบนี้ก็ทำให้น้องเขาดูดีมากขึ้นไปอีกค่ะ และต้นต่อมาที่จะไม่หยิบมาพูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้อง พลูปีกนกนั่นเองค่ะ ซึ่งพลูปีกนกเนี่ยเราเลี้ยงไว้ทั้งในวัสดุปลูกที่เป็นกาบมะพร้าวผสมกับดินเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปลูกเอาไว้ในน้ำที่ผสมกับเม็ดป๊อปเปอร์ น้องเขาก็เติบโตได้ดี แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยงอแงนะคะ แต่จะงอแงก็ต่อเมื่อน้องเขาขาดน้ำค่ะทุกคน ต้นนี้เป็นฟอร์มที่สวยมากๆเลยนะคะ เราได้มาในราคา 50 บาท แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ ช่วงแรกๆที่เราหยิบมารีวิวเนี่ย น้องเขาจะมีใบใหญ่ๆโตๆ2ใบที่แบบสวยมาก แต่ว่า ใบนั้นนะคะ 2ใบนั้นอะมันมีปัญหาไปแล้วนะคะ คือมีช่วงหนึ่งที่น้องเขาขาดน้ำเพราะว่าเราอะไม่ได้อยู่ที่ห้องนานแบบมากกว่า 5 วันขึ้นไป พอกลับมาปุ๊บเนี่ย พอเราไปรดน้ำน้องเขาเยอะๆเข้านะคะ ทำให้เหมือนน้องเขาช็อกอะค่ะทุกคน ใบก็เลยจะเป็นใบลักษณะที่เป็นแบบใบสีเหลือง แล้วก็เป็นใบไหม้ ในที่สุดก็ต้องตัดสินใจตัด2ใบนั้นไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเหลือฟอร์มที่แบบยังดูน่ารักอยู่นะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความเลื้อยร้าวนิดนึงนะคะ ก็คิดว่าต้นนี้ก็น่าจะยังเป็น favorite ในปีต่อๆไปอีกนะคะ เพราะว่าสามารถเลี้ยงได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลย สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ที่แบบออกแนวอินดี้เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ก็คือต้นพญาไร้ใบค่ะ น้องเขามีฟอร์มที่สวยมากๆ คือเราตอนนี้เรามีพญาไร้ใบที่เป็นแบบพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้หยิบมาพูดถึงนะ เพราะว่าก็กำลังดูอาการน้องเขาอยู่นะคะ ว่าน้องเขาจะไหวหรือเปล่านะ ต้นนี้เราได้มาในราคา 50 บาทค่ะ ซึ่งฟอร์มที่เราเลือกก็เราจะเลือกเป็นฟอร์มที่แบบมันดูแบบ กระจัดกระจายแบบว่าชี้ไปชี้มาชี้โดชี้เดดูแบบชี้แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็จะเป็นฟอร์มที่สวยมากๆ แล้วก็เอามาตกแต่งไว้ในห้องเนี่ยดูเก๋มากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับต้นนี้นะคะก็อยู่ในที่ที่มีแสงน้อยได้ แล้วก็เรื่องของการรดน้ำก็อีกเช่นกันค่ะ ก็คือรดน้ำเฉพาะในช่วงที่วัสดุปลูกแห้งเท่านั้นนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ นี่ก็คือต้นครีบปลาวาฬนั่นเองค่ะทุกคนเป็นเหมือนแบบต้นไม้ปลอมเลยเนาะซึ่งใบของเขาเนี่ยเทียบกับฝ่ามือของเรา ใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็คือเราชอบเห็นเราชอบเลย เพราะว่าฟอร์มเขาค่อนข้างสวย แล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มแตกหน่อเล็กๆออกมาแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยทุกคนสำหรับต้นนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นต้นไม้ที่วางไว้เก๋ๆเท่านั้นนะคะ น้องเขาสามารถฟอกอากาศแล้วก็ดักจับฝุ่นให้เราได้ด้วยค่ะ มาที่ต้นต่อไปที่ตอนแรกเนี่ยน้องเขาทำให้เรารู้สึกท้อแท้ใจมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องสู้นะ ถ้าเหลือใบเดียวเราก็จะเลี้ยงน้องเขาให้ดีที่สุด แต่ว่าสุดท้ายค่ะทุกคนน้องเขาเป็นต้นที่แตกยอดอ่อนเก่งมากๆ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ จะเป็นใบที่เป็นใบทรงรูปหัวใจแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็แตกยอดอ่อนเก่งมากอย่างไม่น่าเชื่อนะ หลังๆเนี่ยก็คือเราเนี่ยลองเพิ่มปุ๋ยละลายช้านะคะ เป็นปุ๋ยออสโมโคสให้เขา แล้วก็ดูเรื่องของน้ำให้เหมาะสม ปรากฏว่าเนี่ยทุกคนคือแบบน้องแตกยอดอ่อนเก่งมากๆเลยนะคะ 3 ใบเนี้ยก็คือใบที่เขาแตกยอดอ่อนมาใหม่ อันนี้ก็เป็นยอดใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นใบที่แบบ ดูเขียวน้อยกว่าเพื่อนๆหน่อยนึงนะคะ นี่ก็กำลังรอการเติบโต เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆ ตอนกลางคืนเขาจะคลายน้ำเป็นหยดน้ำนะคะ เราก็จะชอบรอดูหยดน้ำที่เขาคลายออกมามันดีต่อใจมากเลยทุกคน มันให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยู่ในป่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ดีมาก มาที่ต้นที่ขึ้นชื่อว่าพลูนะคะ เป็นพลูที่ดูธรรมดาธรรมดาแหละ แต่ว่าทำไมเราถึงชอบ มาดูกันเลยค่ะ ต้นนี้ที่น้องเขาได้เป็น favorite นะคะ แนะนำตัวก่อนเนาะ น้องคนนี้ก็คือน้องพลูสนิมนั่นเองนะคะ ทุกคน เป็นพลูที่แบบดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าดูใบเขาใกล้ๆนะคะ ใบเขาจะเล่นแสงแบบ วิบวับมากๆ ใบจะคล้ายๆกับกำมะหยี่ แล้วก็ท้องใบนะคะ ถ้าเขาโดนแสงเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นสีแบบเลือดหมู แล้วก็สีเปลือกมังคุดประมาณนั้นนะคะ ช่วงที่เราซื้อมาแรกๆเนี่ยน้องเขายังไม่ได้เลื้อยขนาดนี้นะคะทุกคน แต่ว่าน้องเขาจะเริ่มดูแบบฟูๆแล้วแหละ แต่พอเราเอามาเลี้ยงไว้แล้วก็เอาวางไว้ในชั้นแบบนี้ค่ะ น้องเขาก็มีความเลื้อยแล้วก็ตกให้ย้อยสวยมากๆเลยอะ ก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ ต้นนี้ก็เราเลี้ยงไว้ริมหน้าต่าง แล้วก็ปลูกในที่ที่มีแสงที่แบบว่า น้อยกว่าเพื่อนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็เติบโตแล้วก็อยู่ได้ เป็นพลูที่คิดว่าก็จะยังคงเป็น favorite ต่อไปนะคะ แล้วก็ในปีหน้าทุกคนอาจจะได้เห็นน้องเขาเลื้อยมายาวจนตกพื้นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน น่ารักเนอะ อีกต้นหนึ่งที่จะหยิบมาพูดถึงนะคะ ก็คือต้นนี้เลย นี่ค่ะ เปปเปอโรเมียนั่นเองค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่เลี้ยงง่าย ใบน่ารักมากๆนะคะ ทุกคนอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยได้ เป็นใบที่เก๋มากๆ ต้นนี้เราก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะทำงานของเราด้วยนะคะ น่ารัก มากๆ อีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน เป็นต้นที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องหยิบมาพูดแล้ว ก็คือต้นนี้เลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่หยิบมาพูดนะคะ แต่ว่า ให้เป็น favorite ดีกว่า เพราะว่าน้องเขาสามารถเลี้ยงในน้ำก็ได้ หรือว่าเลี้ยงในวัสดุปลูกที่เป็นพวกกาบมะพร้าวผสมดินอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ นี่ก็เริ่มโตเริ่มสูงขึ้นแล้ว นั่นก็คือน้องพลูฉลุนั่นเองค่ะ เป็นใบที่เก๋มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นที่ใครเห็นก็ต้องถามว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันเป็นอะไรหรอ มันโดนอะไรมากัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ จริงแล้วไม่ใช่นะคะ พลูฉลุเนี่ยเป็นพันธุ์เฉพาะของเขาเลย ซึ่งเป็นใบที่เก๋น่ารักมากๆ เอาวางไว้เป็นแบบของประดับตกแต่งบนโต๊ะทำงานได้แบบสวยๆเลยนะคะ จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างลำบากใจมากเลยนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ เพราะว่าเราต้องเลือกต้นไม้ที่เป็น favorite จริงๆ แต่ว่า favorite ของเราก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคน จริงๆต้นไม้ที่เราเลือกจะเอามาปลูกในห้องเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ที่เราเห็นแบบแวบแรกเรารู้สึกถูกชะตาแล้วก็ชอบ ในที่สุดก็รับน้องๆเขามาอยู่ด้วยนะคะ แต่ที่เราเลือกมาเป็น favorite ในวันนี้ก็คือเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบเลี้ยงต้นไม้ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขาอะไรเงี้ยค่ะ ต้นไม้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ได้เลยค่ะ และอย่างที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีของมาแจกด้วยค่ะสำหรับแฟนเพจของช่อง Junjaowkha review นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มี 3 รางวัลด้วยกัน จะเป็นของเล็กๆน้อยๆแทนคำขอบคุณสำหรับ ทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็มาร่วมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ อยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ เพราะว่าช่อง Junjaowkha review เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากการที่เราอยากจะรีวิวพวกสกินแคร์ต่างๆ หรือพวกเมคอัพต่างๆ ใช่ไหมคะ บางทีมันมีแบบความถนัดแตกต่างกันออกไป คือเรามาสังเกตแล้วว่า ปกติเราก็จะรีวิวพวกเมคอัพสกินแคร์อยู่แล้วนะคะ แต่พอเรามาเปิดช่อง YouTube เพื่อที่จะรีวิวพวกนี้เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคน แต่ว่าพอเราลองเอาแบบน้องๆต้นไม้มาพูดถึงเราไม่ต้องมีสคริปต์เลยนะคะ แต่ว่าเราจะคิดแล้วว่าวันนี้จะทำคอนเทนต์แนวไหน แล้วก็ต้นไม้จะมีอะไรบ้าง คือถ้ามันเป็นต้นที่มันเยอะมากๆเนี้ย เราก็อาจจะจดชื่อไว้แล้วก็ดูชื่อ แล้วเราก็จะรีวิวตามสิ่งที่เราคิด คือจะไม่มีสคริปต์มานั่งอ่านให้ทุกคนได้เห็นว่าต้นนี้เลี้ยงยังไง ปลูกยังไง มาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่มีเนาะ เราก็จะพูดจากความรู้สึกของเรา มันก็จะได้มาจากแบบความจริงใจแล้วก็ความรู้สึกจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางคลิปก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมสคริปต์เลย เราเชื่อว่าในช่องนี้ก็มีสาวๆมาดูกันค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ต้องการแบบว่าดูเรื่องของความสวยความงาม รีวิวพวกเมคอัพสกินแคร์ต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Junjaowkha review นะคะ หรือว่าติดตามได้ใน IG Junjaowkha review ก็ได้เช่นกันค่ะ แต่สำหรับในช่องทางของ YouTube เนี่ยเราจะรีวิวต้นไม้เป็นหลักนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้ แต่ว่าเราก็อาจจะนำต้นไม้พวกนี้ค่ะ ไปรีวิวในเพจแล้วก็ใน IG ของเราด้วยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับของที่เราเตรียมไว้ให้ผู้โชคดีทั้งหมดนะคะ ก็มีจำนวน 3 รางวัลด้วยกันเลย มาดูกันทีละรางวัลเลยนะคะทุกคน ของรางวัลนี้นะคะ ก็เป็นของรางวัลที่เป็นแบบอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็อยากจะให้เป็นสิ่งที่แทนคำขอบคุณจากเรานะคะ เพราะว่าช่องนี้ก็ยังเป็นช่องเล็กๆที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ แต่ว่าทุกๆคนก็ยังกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เรามาเสมอมา แล้วก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ คอมเมนต์แบบทำให้ช่องมันไม่เงียบเหงาอะค่ะทุกคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปนะคะ ของรางวัลในวันนี้นะคะ จะออกโทนสีที่เป็นแบบสีดำสีขาวนะคะทุกคน เพื่อที่จะสื่อว่าชีวิตของเรามันก็มีทั้งมุมที่แบบทุกข์แล้วก็สุขคละเคล้ากันไป โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนก็เจอผลกระทบจากมรสุมของโควิด สีขาวเนี่ยเป็นพลังของความบริสุทธิ์สดใส เป็นแบบสิ่งที่จะช่วยทำให้เรามองโลกในมุมที่มันไม่มืดมนเกินไป แต่ก็ยังมีสีดำมาตัดนิดหน่อย เพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจนี่เป็นสิ่งที่เราคิดเองนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบกระป๋องที่เป็นคล้ายๆกับสังกะสีนะ เราไม่แน่ใจว่าเราเรียกถูกหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะมีลายลูกเล่นที่แบบเก๋มาก มีความเท่มากๆนะ จะบอกว่ากระป๋องเนี้ยค่ะ เราเอาไปใส่ต้นไม้ในที่ทำงานนะคะ ก็ทำให้น้องเขาดูสวยขึ้นมามากๆเลย หรือว่าใครที่ไม่อยากจะเอามาใส่ต้นไม้ ก็เอามาใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนก็ได้นะคะ ก็ดูเก๋ดูดีไปอีกแบบนึงเลยค่ะ สำหรับชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบเมื่อกี้เลย แต่ว่าคนละสีนะคะ ทุกคนนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะที่เป็นสังกะสีเหมือนกัน จะมาใส่ต้นไม้ทรงสูงๆก็ได้ หรือว่าจะมาใส่อุปกรณ์ที่ทุกคนอยากใส่ก็ได้นะคะ ซึ่งเรามองว่าใบนี้มันสวยมากๆ มันสามารถเป็นของที่วางตั้งโต๊ะ เป็นของตกแต่งได้แบบเก๋ๆเลย แล้วก็โทนสีดำเนี่ยค่ะ มันก็จะสื่อถึงความเข้มแข็ง ความสุขุม แล้วก็จะทำให้มีพลังในการขับเคลื่อน ทำให้เราแบบ มีพลังมากขึ้นนะคะทุกคน สำหรับชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นตะกร้าที่เป็นแบบ ตะกร้าโครงเหล็กอเนกประสงค์นะคะ ก็สามารถเอาไปใส่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆอยากใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล็กๆ หรือว่าพวกเครื่องเขียนต่างๆ แต่ว่าเราเนี่ยก็มาประยุกต์ใช้ในการเป็นกระถางต้นไม้เก๋ๆให้กับน้องๆต้นไม้ที่ห้องทำงานของเรานะคะ จะบอกว่าของทั้ง3ชิ้นที่เราเลือกมาให้เพื่อนๆในวันนี้ค่ะ เราก็ซื้อมาให้ตัวเราเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากได้เหมือนกันนะคะ หวังว่าของทั้ง3ชิ้นนี้จะถูกใจเพื่อนๆผู้โชคดีที่ได้รับไปด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับกติกาที่จะร่วมลุ้นรางวัลในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราจะใช้วิธีแบบสุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักไม่รู้จักก็คือทุกคนมีโอกาสที่จะได้ของเท่าเทียมกันหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดีของทุกคนที่จะได้ร่วมเล่นกิจกรรมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่อง YouTube ของเรายังมีผู้ติดตามที่น้อยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทุกคนจะได้ที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลย สำหรับกติกานะคะ ก็เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะว่าช่อง Junjaowkha review เนี่ยค่ะ มีคอนเทนต์ที่มียอดวิวมากกว่า 30,000 ยอดวิว ชื่อว่าอะไรแล้วก็มีกี่คอนเทนต์นะคะคำตอบง่ายมากๆเลยทุกคน อย่าลืมมาร่วมเล่นสนุกกันด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถร่วมลุ้นรางวัลได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 มกราคมนะคะ และในวันที่ 7 มกราคมเนี่ยเราจะมาประกาศผลผู้โชคดีจำนวน 3 รางวัลค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเสมอมาด้วยนะคะ แล้วก็ในปีต่อไปก็ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกๆคนค่ะ วันนี้เราต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ